กันชนตัวนี้ครับ
อ่าฮะ
นะครับ Support Airbag Support Sensor Support Radar กล้องหมดนะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของ TJM เลยครับ จะเป็น TJM Bed Rack ครับ
อ่าฮะ
ครับ อันนี้ของ TJM เลย ครับสามารถติด option เสริมได้ครับ
มีมาให้
จะมีติดกล่องได้เลย
รองรับได้กี่กิโลครับเนี่ยอันเนี้ย
ได้ประมาณ 150 กิโลครับ
ก็2คน
นี้เวลาใช้ winch ต้องมีตัวนี้ครับ
อ่ะ
Recovery Blanket ไว้คุม
โอเค
winch อีกทีหนึ่งครับ
โอเคเพื่อจะได้ให้รู้
ใช่ตัวนี้สำคัญมากใช่ครับ
นะครับให้รู้
เวลามันขาดเลยกันมันสะบัด
กลับมาอยู่อีกหนึ่งบูธครับยังไม่ยอมกลับบ้านไปไหนนะครับตอนนี้เราอยู่ในบูธ TGM นะครับ 4x4 Thailand นั่นเองครับต้องบอกว่าเดี๋ยวบูธนี้มีอะไรที่น่าสนใจครับให้เรามาเจาะลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและใครที่สามารถอยากจะหาของแต่งต้องบอกว่ามองแล้วน่าจะมีของแต่งเพียบเลยนะครับและวันนี้อยู่กับน้องเฟิร์สครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ตอนแรกไม่เคยรู้จักเขาหรอกมารู้จักกันตอนนี้แล้วอยากจะใครอยากจะแต่งรถแบบแนวต้องบอกว่าแนวแบบนี้ครับเฟิร์สมันคือแนวอะไรออสเตรเลียเลยไหม
ออสเตรเลียแท้ๆเลยครับ
แท้ๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ จะเป็นแบบนี้เลยครับ
นั่นล่ะใครอยากดูนะครับอยากรู้เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันต่อครับ และคันแรกครับจะต้องสอบถามเพราะว่าเป็นอยู่ในกระแสของคนไทยมากเลยนั่นคือเจ้า Next Gen Ranger หรือเจ้า Ford Ranger นั่นเองนะครับคันนี้เป็น Wildtrak ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าไหนๆมันจะเป็นออสเตรเลียแท้ๆแล้วมันต้องตกแต่งไงบ้างครับเนี่ย
ก็ถ้าออสเตรเลียแท้ๆก็คืออย่างแรกเลยครับ bull bar ครับ
นี่
กันชนตัวนี้ครับ
อ่าฮะ
นะครับ Support Airbag Support Sensor Support Radar กล้องหมดนะครับ
โหทำไมมันดูแข็งแรงดูหนักอ่ะ
ใช่ดู tough มาก ใช่ครับ เหล็กความหนา 3 มิลครับ
เหล็กหนา3 มิลไอ้ที่เขาบอกว่าชนจิงโจ้ตายได้เนี่ย
ครับ ใช่ครับ safety โดยเฉพาะเลยครับ
โอเคนะครับและยังมีเรื่องของไฟ
ครับโซนนี้เป็น option เสริมครับ สามารถติดไฟ light bar ขนาด 21 นิ้ว
นะฮะนี่มีเสาวอด้วย
ใช่ครับ
นะ
ใช้งานจริง
โอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแต่ว่าเซ็นเซอร์หน้ากล้องหน้าไม่ต้องดูแล้วนะ
แต่กล้องหน้าอยู่นี่ครับ เรามีรองรับกล้องหน้า
ฮะ อ๋อย้ายมาอยู่ตรงนี้
ย้ายครับใช่ครับ
นะครับมีให้ด้วยเฮ้ยนี่พลาดแล้วไงไม่เห็นนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ใช้งานได้
ใช้งานได้ปกติครับ
นี่ครับ
ทุกอย่าง
เฮ้ย
สามารถใช้กับของเดิมรถได้หมดทุกจุด
โอ้โห
ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วก็แน่นอนรองรับการติดวิน
ครับติดตั้ง
ให้ด้วยอยู่แล้ว
winch ครับ มี winch ซ่อนอยู่ข้างใน
นี่นะฮะซ่อนอยู่ด้านในอ่ะเดี๋ยวให้น้องเฟิร์สนำดีกว่าน้องเฟิร์สพาพี่มาดูเลยว่าหลักๆคันนี้ยังไงบ้าง
ได้ครับ แล้วคันนี้ก็จะมีนี่ที่ขาดไม่ได้ออสเตรเลีย snorkel ครับตัวนี้เป็น snorkel TJM AirTech นะครับ ครับ เพิ่มการเผาไหม้ให้ดีขึ้น แล้วก็สามารถลุยน้ำได้แน่นอน
อือฮึ
ครับ100%ครับ แล้วต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้ครับ Side Step อันนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่ครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ของทาง TJM เลยครับ
วัสดุครับน้องเฟิร์ส
เหล็กครับ ตัวนี้เหล็กหมดเลย
เป็นเหล็กนะฮะ
ใช่ครับ ก็คือตัวนี้บันไดข้างเราสามารถsupport airbag ด้วย เป็น airbag compatible
โอ้โห โอ้โห
ครับ
นะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้มีเราใส่ชุด โช้ค
โช้คใช่ครับ ตัวนี้โช้คเพราะว่า ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของ TJM เลยครับ จะเป็น XGS Remote Suspension ครับ สามารถ
อืม
ปรับ adjust compress rebound ได้ 8 ระดับครับ
โอ้โหแต่ไม่ได้มีถึงขั้นมี sub tank ใช่ไหม
มี sub tank ครับ
มี sub tank ด้วย
ใช่ครับ sub tank ครับ
ซ่อนได้ไหนวะเนี่ย
ต้องดูฝั่งนู้นครับ
อ๋อโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ด้านนี้นะครับอยู่ทางด้านหน้า
ใช่ ครับ ปรับได้ 8 ระดับครับ
นะครับเอาล่ะนี่ก็ถือว่านี่แค่นิดเดียวเองนะยังมีหลังคามาอีก
ใช่ หลังคาตัวนี้เป็น roof rack ครับ ก็เป็นของ TJM ครับตัวนี้
ก็มีมาเนี่ยครับโลโก้เขาก็มีมาโหนี่ถ้าคันนี้ต้องแต่งเต็มนี่ขนาดไหนไม่รู้นะราคาเดี๋ยวเราไปดูครับยังไม่หมดแต่
<laughs> ใช่นะ ยังไม่หมดครับ
พี่เอกคุ้นเคยกับตัวไอ้ฝาท้ายไอ้นี่ได้มากเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นABS Canopy ครับ ของ Aeroclass
อ่า อ่าฮะ
เขาจะเป็นวัสดุ ABS Double Shell
อื
ครับ
มนะแล้วก็เพิ่งสังเกตว่ามันมีไฟเรืองแสงขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ครับ เปิดปิด
นี่สวิตช์เปิดปิดเขาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีไฟเรืองแสงกดนะครับปุ๊บนี่
กด ได้เลยครับ ครับเดี๋ยวจะเด้งขึ้นมาเลยครับ
นะฮะ เหมือนเมื่อกี้นี้คลิปเมื่อกี้นี้ที่เอ๋พาทุกคนไปดูที่ของ Aerocraft นะครับอารมณ์เหมือนกันแต่ว่าเนี่ยมีไฟเรืองแสงขึ้นมา
ใช่ ครับจะเป็นตัวใหม่ครับตัวนี้สวิตช์ใหม่
นี่ แล้วก็จะเห็นแบรนด์
ครับ
ต่างๆนะครับ
ครับ ก็จะมีช่วงล่าง snorkel ครับ แล้วก็ตัวล็อกเกอร์
อ่าฮะ นี่นะครับก็จะเห็นในการตกแต่งนี่คือนี่แค่นี้ก็คือลุยได้แล้วนะ
ลุยได้ครับ ไปได้ทุกที่เลยครับ
แค่นี้ ไปได้ทุกที่แล้วนะครับด้านท้ายล่ะด้านท้ายของน้องเฟิร์สมีอะไรมาบ้างครับ
ด้านท้าย ตัวนี้จะม
กันชีนท้าย
กันชนท้ายครับ
นี่
กันชนท้าย Ranger ครับ ตัวนี้สามารถ option ไฟเสริมได้
โอเค
ครับ
นี่เห็นไหมใส่ไฟ LED เข้าไปเพิ่มเซ็นเซอร์ทุกอย่าง
ทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับ
ไม่พลาดนะฮะ
ครับสามารถลากเรือได้ครับตัวนี้สามารถเสริมห่วงได้
โอ้โห
Recovery ได้ครับ
อ่าฮะได้ไหม
แข่งนิดนึง
อึ๊บ
ได้ครับได้ครับนี่ครับ
อึ๊บ นี่นะครับ เนี่ยโอ้โห นี่สุดแล้วพี่เอ๋ถามหน่อยดิ
ครับ
ไหนๆเราก็รู้ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าเรามีส่วนอยู่กับทาง TJM ที่ออสเตรเลียแล้ว
ครับ
ไอ้ฝาท้ายไอ้เนี่ยเจ้าตัวเนี้ย Aerocraft ของเราส่งไปขายที่นู่นไว้ด้วยไหม
ครับ Aeroclass ครับ ใช่ครับ ส่งไปขายเยอะมากครับ
มีที่นู่นเหมือนกันนะครับเนี่ย
มีครับ จะมี Aeroclass ออสเตรเลียอยู่ครับ
Aerocraft ออสเตรเลียก็มีนะครับก็
ใช่ครับมีครับ
ของไทยนะฮะ Go Inter นะครับเนี่ยเราต้องเห็นแล้วก็ต่างๆที่ถูกออกแบบมาขนาดนี้เนี่ยก็มีคนไทยไปมีส่วนร่วมอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ครับ Go Inter ใช่ครับ
อ่ะนี่คือคันแรกครับเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งกันต่อครับ มาอยู่ต่ออีกหนึ่งคันนะครับ ก็อยู่บริเวณบูธนี่แหละ ต้องบอกว่าคลิปนี้ออกไปไม่แน่ใจว่าจะทันวันที่พรุ่งนี้แล้วนี่เนาะ
ใช่ครับ อ่า
ถึงจะเปิดให้คนเข้ามาดูได้โอ้คงไม่ทันแล้วล่ะ
ใช่ครับ Big Day
เพื่อนๆดูก็คงดูจากตรงนี้นะ แล้วไปสอบถามกันเองนะครับ คันที่เห็นอยู่เป็นทาง Toyota และเมื่อกี้เรา Ford ตอนนี้
ใช่ครับ
Toyota
กีฟอร์ดตัวนี้โตโยต้า
Hilux นะครับ
รถยอดฮิตบ้านเรา
และคันนี้ก็มีการตกแต่งกันชนหน้า กันชนหน้านี่เป็นของอะไรครับน้องเฟิร์ส
อันนี้เป็นของ TJM ครับจะเป็นรุ่น Chaser Bar ครับ
อ๋อโอ เค
Chaser Bar จะออกสไตล์บาจาหน่อยๆครับ
ก็ไม่ได้ดูไม่ได้หนาหนักเท่ากับเจ้าตัว Ford Ranger เท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับโครงสร้างคนละแบบครับแต่ว่าการดีไซน์ก็คือเหมาะสำหรับลุยอยู่แล้ว
ก็ลุยเหมือนกันเพราะว่า
ป้องกันแล้วก็ protection
เนี่ยด้านล่างมุมปะทะเขา สูงเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็มี winch ซ่อนอยู่ด้านใน
ใช่ครับ
แต่ของแต่งนี่ก็ของ TJM หมดเลย
TJM หมดเลยครับกันชนทุกตัวเรารองรับ
นะครับ
winch ได้หมดเลยครับ
โอเคนะครับ แล้วก็จะมีไฟ แต่พี่เอ๋แปลกใจมากเลยครับว่าไฟเนี่ยทำไมทุกคันถึงต้องมีแบบนี้เหมือนกันนะครับเฟิร์ส
ครับ ก็เหมือนว่า ถ้าทางออสเตรเลียครับ ในเมืองเขาจะมีไฟใช่ไหมครับพอออกนอกเมืองไปนิดนึงเขาจะไม่มีไฟแล้ว
อ่าฮะ อ๋อ
เรื่องไฟอะสำคัญมากๆครับสำหรับออสเตรเลียครับ
โอเค แล้วมันเอาถามจริงๆนะ
ครับ
มันไม่ส่องหน้ารถตรงข้ามเข้ามาแล้วเขาจะ
ก็คือเขามีกฎหมายบังคับครับก็คือว่าถ้าติดสปอตไลท์อะคือห้ามสูงกว่าไฟหน้ารถยนต์
อ๋อถึงว่าโอเค
ใช่ครับถ้าไม่งั้นผิดกฎหมายทันทีเลยครับ
โอเค อ๋อนี่เนาะเป็นจุดสังเกตนะครับเห็นไหมไฟหน้าแล้วก็ตัว
ครับ ห้ามสูงกว่าไฟหน้ารถ
ไฟห้ามสูงกว่าโอเคครับนี่คือการตกแต่งภายนอกแล้วก็ที่เห็นเบื้องต้นก็คือจะมี snorkel เหมือนกันแต่ต้องบอกว่างี้
ใช่ มี snorkel อยู่แล้ว
พี่เอ๋เห็นข้างๆเขียนสติกเกอร์ติดไว้มันเป็นแบรนด์อะไรอีกแล้วครับเนี่ย
อันนี้แบรนด์ Tough Dog ครับ ที่ทาง Aerocars Australia ไปเทคโอเวอร์มาเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ
ครับ แล้วปีนี้ก็จะนำมาลุยตลาดในเมืองไทย
เอาแล้วนะครับบ้านเราก็จะมี
ใช่เป็นแบรนด์ช่วงล่าง
แล้วเป็นแบรนด์ช่วงล่างที่เห็นน้องเฟิร์สบอกว่ามีมานานแล้วด้วยเหมือนกัน
มีมานานแล้วครับ
นะครับก็ต้องมั่นใจ
ก็เก่าแก่แบรนด์หนึ่งเหมือนกันแล้วก็มีชื่อเสียงออสเตรเลียพอสมควร
นะครับ ต้องเป็นแบบสายลุยเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันได้นะครับที่ทางแฟนเพจของเขานะครับแล้วก็คงจะได้รู้กันว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าการตกแต่งก็คือช่วงล่างเป็นยังไงน้องเฟิร์สต้องใส่ชุดแต่งมาอันนี้
ใช่ครับ ครับ ช่วงล่างตัวนี้ก็มีโช้คครับ
อ่าฮะ
มีโช้คมี coil spring ครับ
อืม
แล้วก็มีปีกนก
อ้าวมีปีกนกมาให้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ ยกสูงในสไตล์ของรถออสเตรเลียเนี่ยคือมันจะไม่สูงแบบถ้ามีกฎหมายกำหนดไว้
ก็ครับก็ข้ามเกินประมาณ50มิลครับ
50 มิลนะฮะ
ครับปกติแล้วถ้าเป็นของ TJM หรือ Tough Dog เนี่ยครับสเปคมันจะอยู่ที่ประมาณ40-45มิล
อ่าฮะ โอเคไม่เกิน
ไม่เกินครับประมาณเกือบๆ2นิ้วครับ
นะครับ ก็คือเป็นชุดยกที่อยู่ที่โช้คกับสปริงมาเลยฮะ
ใช่ครับอยู่เราจะไม่รองก้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ spacer เด็ดขาดเพราะว่ามันไม่แข็งแรง
โอเค นะครับ แต่เท่าที่บอกนะเท่าที่เห็นตอนนี้ก็สูงนะครับตัวรถเนี่ย
ใช่ครับ
การขึ้นนี่ก็เอาเหนื่อยเอาเรื่อง
<chuckles>
นะฮะแต่ที่สำคัญ
แต่ต้องกลัวบันไดแข็งแรง
บันไดก็เหมือนกับคันเมื่อกี้นี้ไหม
เหมือนกันครับแต่ว่าตัว
เหมือนกัน
Checkerplate นี่คือคนละดีไซน์กันแต่คล้ายๆกันครับ
อ๋อเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับทนนะครับทำความสะอาดได้ง่ายนะฮะ
เป็นเหล็กครับ กันลื่นนะครับตัวนี้
การลื่นด้วยนะและนี่ครับเห็นด้านหลังไหม มีเต็นท์คันนี้เออมีชุดแต่งตรงนี้ที่ต้องบอกว่าอันนี้ของเราเหมือนกันใช่ไหมครับ
ยอดฮิตครับ ใช่ครับอันนี้เป็น TJM Bed Rack ครับ
อะฮะ
ครับอันนี้ของ TJM เลย ครับสามารถติด option เสริมได้ครับจะมีติดกล่องได้หรือติดแผ่นปิดข้างได้ครับเพื่อ
มีมาให้ อืมๆ
ติดอุปกรณ์
โอเค
ได้หมดครับ
แล้วถ้าเพื่อนๆเขาดูเขาอยากรู้ราคา
โอ้โฮ
น้องเฟิร์ส ต้องไปดู
สามารถ สอบถามเข้ามาได้ทาง
สอบถาม
TJM Page ครับ 4x4 Thailand ได้เลยครับ
โอเค นะฮะก็ไปสอบถามเพราะว่าเห็นบอกว่านี่คือเป็น shop แรกในประเทศไทย
ใช่ครับอยู่บางนากม25ครับ
และ และเป็นใน Southeast เป็นที่แรกด้วยหรือว่าไง
ใช่ครับที่แรกครับ
นะฮะนี่แล้วก็
ใน Southeast Asia ครับ
มาน้องเฟิร์สเต็นท์มีเต็นท์อีกนี่คือมาครบฮะใครอยากสนใจแต่งรถนะมาที่นี่ที่เดียว
เป็น ครบจบที่เดียวเลยครับ
เออจบที่เดียวมีเต็นท์มาให้ซึ่งอันเนี้ยเป็นเต็นท์ที่รองรับได้กี่กิโลครับเนี่ยอันเนี้ย
ได้ประมาณ150กิโลครับ
ก็2คน
2คนเด็กได้ครับ
2คนกับเด็กได้นะครับก็สามารถจะอยู่ใหญ่ด้วยนะไม่ธรรมดา
ใช่ครับ ใหญ่ครับอันนี้ขนาด 1.6 ครับ
โอเคนะครับรับน้ำหนักได้อันนี้ก็คือมีมาให้หมดนะครับ
ครับมีให้หมดเลยครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาให้เพื่อนๆมาดูครับนอกจากที่เราจะเห็นนะครับในบูธว่ามีรถมาโชว์แบบนี้แล้วยังมีของมาโชว์ให้เราได้แหม
น่าซื้อเลย
ไหนมีเออนะครับใครที่เป็นสายลุยใครที่เป็นพวกสายที่ชอบ adventure ลุยหนักๆเนี่ย มีทั้งคือนี่พร้อมลุยหมดเลยอะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นชุด Recovery ต่างๆครับ
อะฮะ
อันนี้จะเป็นเชือกลากหรือเชือกกระตุกครับ
โอเค
ครับอันนี้ก็จะเป็นพวกล็อกทดแต่เป็นแบบใหม่ครับจะเป็น
อื้อฮือ
Recovery Ring ครับ
อะฮะ
กับ Soft Shackle อันนี้เป็น iFrame ครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเชือกลากหรือเชือกขยาย
โอ้โฮ
winch ต่างๆครับเชือกคล้องต้นไม้ครับ
โอเค
แล้วแต่จุดประสงค์การใช้งาน ครับ
คือเห็นแล้วแบบ ครบมากอะแน่นอนครับมีถุงมือให้ด้วย
ถุงมือใช่ครับ
นะครับเพราะว่า winch เนาะก็ต้องมี
ใช่มันเวลากลัวมันบาด
อะฮะต้องมีแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว ที่สำคัญตัวนี้เวลาใช้ winch ต้องมีตัวนี้ครับ
อะ
Recovery Blanket
โอเค
ไว้คลุม winch อีกทีหนึ่งครับ
โอเคเพื่อจะได้ให้รู้
ใช่ตัวนี้สำคัญมากใช่ครับเวลามันขาดหรืออะไรกันมันสะบัด
นะครับให้รู้ ใช่นี่ครับอันนี้นะครับ
ป้องกันอันตรายได้ safety สุด
ใครที่เป็นสายลุยอะจะต้องแบบ เขาเรียกอะไร ต้องรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
ๆครับ
และที่สำคัญเนี่ย shop ในบ้านเราเนี่ยมีแบบนี้ครบเลยใช่ไหม
มีครบเลยครับสามารถไปดูได้เลยครับ
เออใครสนใจนะครับ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สามารถที่จะไปเลือกซื้อแล้วก็ลองไปเลือกช็อปดูนะ
ใช่หรือว่าใคร ยังไม่ตัดสินใจไม่ได้คือมาเดินเล่นดูก่อนได้ครับมีมุมกาแฟด้วย
อา อ๋อโอเค
มาทานกาแฟได้ครับมานั่งจิบได้เลย
พูดแบบนี้นะครับ เราจะต้องไปเยี่ยมเขาสักครั้งหนึ่งไปดูกันว่าที่ช็อปของเขามีอะไรที่น่าสนใจเมื่อกี้นี้แอบเห็นภาพบรรยากาศในแฟนเพจแล้วนะครับ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็มาดูครับเนี่ยอันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ยปั๊ม
ตัวนี้เป็นปั๊มลม
อะฮะ
พกพาครับตัวนี้สามารถจัมป์แบตเตอรี่และใช้ได้เลยครับ
อืม
จะเป็นตัวใหญ่ครับตัวนี้แบบเล็กลงมาหน่อยจัมป์แบตเตอรี่เหมือนกันตัวนี้ก็อีกแบบหนึ่งที่เป็นจัมป์แบตเตอรี่ครับ
อะฮะ โอ้โฮ
ส่วนตัวนี้จะเป็น ปั๊มลมติดรถครับ
คอมไฟมีอ่าฮะ
ใช่ครับติดรถสามารถจ้ำกับไฟรถได้เลย
โอเค
เชื่อมต่อเรียบร้อยครับตัวนี้ก็เป็นแท้ง
ก็คือ ครบมากเลยเฟิร์ส
มีทุกอย่างครับ
ครบมากครบมากเดี๋ยวขอดูฝั่งนู้นอีกทีนึงนะครับปิดท้ายที่ฝั่งนู้นนอกจากเราดูนี่คือเราผ่านมาทุกคลิปเนี่ยเราดูเราจะเห็นแต่เรื่องรถใช่ไหมแต่มาอันเนี้ยเราเห็นของแต่งครับของที่เราจะเสียเงินให้กับเขานะครับมาเมื่อกี้นี้เราแอบเห็นเรื่องของตัวปีกนก
ได้ครับ ปีกนก ครับอันนี้เป็น
นะครับ
upper control arm ครับปีกนกบน
เราทำไมเราถึงจะต้องมีการเปลี่ยนปีกนกแบบนี้
พอเวลารถมันยกสูงใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แล้วพวกมุมองศาต่างๆของล้อมันจะเปลี่ยน
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเราจะเห็นว่ามุมตรงเนี้ยมันไม่เหมือนปกติ
ครับ ไม่เหมือนกันใช่ครับ
มันจะนั่นขึ้นมาอ๋อ
แล้วแต่ว่าจะไปใช้ตัว1องศาหรือ3องศาแล้วแต่ครับ
โอเคก็ขึ้นอยู่กับชุดยกที่เราสูงขึ้น
ได้หมด อ่า ใช่ครับขึ้นอยู่กับสปริงกับโช้คที่มันยกขึ้นครับ
นะครับก็สปริงอันนี้มาให้แต่ที่แน่ๆที่พี่เห็นคือ
ครับ
TJM จะไม่เน้นรองกล่อง
ไม่ครับ
ทุกอย่างจะใช้กับตัวโช้คที่ถูกทำมาให้รถสูงขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ จะใช้สปริงยกกับแหนบยก
อ๋อโอเคนี่มีแหนบยกมาให้
เราจะไม่ลอง spacer เด็ดขาด
โอเค
ครับ
อันไหนพอบอกราคาเป็นน้ำจิ้มได้บ้างไหม
ได้ครับสปริงตัวนี้ก็เริ่มต้นคู่ละ 9,000 บาท
อ๋อโอเค
ครับก็มีให้เลือกหลายสเปคมากครับในรถหนึ่งรุ่น
อ่าฮะ มันมีเรื่องของความนุ่มไหมรถแบบนี้มันมีเลือกนุ่มได้ไหม
อ่า ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ครับอยู่ที่การจัดเซตกับโช้คด้วย
โอเคนะฮะ
แต่ว่ามันจะไม่ย้วยครับมันจะ firm มันจะออกแนว firm มากกว่าจะเน้น performance
อ๋อออกแนว firm นะครับก็มันก็เอาไปลุยอะเนาะแต่ก็อีกอันนึง
ครับ ใช่ครับขับทั่วไปก็ได้ครับ street use ได้หมดครับ
โอเคโอเค นะครับอ่ะ
ทั้ง on-road off-road
มาเราพอรู้ราคาแล้วหนึ่งอย่างแล้วนะ
ครับ
โช้คหน่อยสิ
ได้ครับถ้าโช้คเซตนี้ไม่รวมสปริงนะครับจะอยู่ที่ 23,400 บาท
คู่ละหรือ
4ต้น
สี่เฮ้ยราคา
โช้คหน้าหลัง4ต้นครับไม่รวมสปริง
เป็นมิตรต่อให้รวมสปริงก็ราคาพอไหวอยู่เอ้ยโอเคโอ้โหอย่างนี้ฟังแล้วใจชื้นแต่ถ้าพี่อยากได้เหมือนกับเขาเจ้าไอตัว
ได้ครับ
Ranger คันนี้
ถ้าตัวนี้ก็
ตัวท็อปเนี่ย
โช้คชุดหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 ถึง 90,000 บาท
โอเค รวมสปริงไหม
รวมสปริงหน้าครับแต่ไม่รวมแหนบหลัง
อ๋อโอเคยังพอได้อยู่ที่ไม่เกินแสนวะอ่ะได้อ่ะแล้วถ้ารวมแหนบอ่ะแหนบมาอีกเท่าไหร่
ครับ ถ้ารวมแหนบก็แหนบตัวนี้กับคัน Ranger ครับจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
16,000
อุ้ยสบายโอ้โหพอไป
แสนนิด
พร้อมแสนนิดๆเราได้โอ้โหอย่างนี้โอเคเพราะว่าโช้คที่บอกว่ามี sub tank ด้วยใช่ไหม
ๆครับจะเป็นตัวนี้เลยครับ
นี่เห็นไหม
ที่คัน Ford Next Gen ใส่
โอ้โหแค่นี้ก็ลุยได้สบายแล้วไม่ต้องกลัว
ตัวนี้ครับสามารถปรับ Compress Rebound ได้8ระดับครับ
อ่าฮะ
นี่
เอาวะ นะฮะไปครับทุกคนครับเราจะใส่ชุดแต่งนี้กลับบ้านแล้วเราจะบ้าครับเอารถไปจอดเฉยๆนะเราไม่ลุยฮะเสียดายของ
จอดแล้วหมุนล้อโชว์
หมุนล้อโชว์ได้ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเฟิร์สมากครับที่คลิปนี้ได้พามาทัวร์ในบูธของ
<laughs> ครับ
TJM 4x4 Thailand นะครับต้องบอกว่า
ครับยินดีครับพี่
นี่เป็นอะไรที่เปิดหูเปิดตาเปิดโลกเรามากเลยนะครับขอบคุณน้องเฟิร์สอีกทีนึงขอบคุณครับขอบคุณครับก็ต้องฝากด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับผมมากครับ
Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋และทีมงานด้วยครับให้เราไปแสน sub ด้วยกันคลิปหน้าพี่เอ๋จะพาทุกคนครับไปชมกับเรื่องราวรถอะไรอีกก็ฝากติดตามนะครับแต่จริงๆวันนี้ เราคงต้องจบจากงานทาป้า 2023 แล้วนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวคงจะพาไปดูเรื่องอื่นกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ